ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด เดือนที่ สิบเอ็ด ในหัวข้อเรื่อง จงขอ หา เคาะ จงขอแล้วจะได้ จงหาแล้วจะพบ จงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่พวกท่าน มัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่เจ็ด พี่น้องคะ ในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเรา พระเจ้าบอกให้เราทำสามสิ่ง นั่นคือ ขอ ค้นหา และเคาะ สิ่งนี้ดูเหมือนจะแนะนำความแตกต่างระหว่างสามสิ่งนั้น เมื่อคุณศึกษาพระคัมภีร์ คุณจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน พระเยซูตรัสว่า เพราะว่าทุกคนที่ขอก็ได้ และทุกคนที่แสวงหาก็พบ ทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้เขา มัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่แปด เมื่อคุณขอ อาจเป็นว่าคุณกำลังขอพระเจ้า หรือกำลังเรียกร้องบนพื้นฐานแห่งความเชื่อของคุณ เช่นเดียวกับที่องค์พระผู้เป็นเจ้า ตรัสในสดุดีบทที่สองข้อที่แปดว่า จงขอจากเราเถิด และเราจะมอบบรรดาประชาชาติให้เป็นมรดกของเจ้า ตลอดจนแผ่นดินโลกให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้า พระองค์บอกว่าเมื่อคุณขอคุณจะได้รับ พี่น้องคะ ในการแสวงหาคุณไม่ได้ขอผู้ใดเลย คุณกำลังตามหาบางสิ่งบางอย่างจริงๆ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจกำลังแสวงหาความรู้หรือข้อมูลในหัวข้อหนึ่ง คุณอาจจะกำลังมองหาโอกาสในอุตสาหกรรมบางประเภทด้วยซ้ำ พระองค์ตรัสว่าจงแสวงหาแล้วท่านจะพบ จงแสวงหาแล้วคุณจะได้มัน ลองจินตนาการว่าคุณขอชุมชนของคุณจากองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระองค์ประทานชุมชนนั้นให้กับคุณ แม้ว่าคุณจะได้รับมันในวิญญาณของคุณ แต่คุณยังคงต้องออกไปในฐานะการกระทำแห่งความเชื่อ เพื่อให้ได้มันมา นั่นคือสิ่งที่พระอาจารย์ทรงกระทำ เพราะว่าบุตรมนุษย์มาเพื่อจะแสวงหาและช่วยผู้ที่หลงหายไปนั้นให้รอด ลูกาบทที่สิบเก้าข้อที่สิบ เมื่อคุณออกไปและก้าวด้วยความเชื่อ คุณจะพบสิ่งที่คุณกำลังมองหา พี่น้องคะ เคาะ สอนให้เรารู้จักการอธิษฐาน พระเยซูทรงยกตัวอย่างชายคนหนึ่งที่มีเพื่อนมาหาเขาในตอนเที่ยงคืน เขาไม่มีขนมปังให้เขา เขาจึงไปเคาะประตูบ้านเพื่อนอีกคน เพื่อขอขนมปัง เพื่อนของเขาไม่ยอมลุกขึ้น เนื่องจากเขาและครอบครัวเข้านอนแล้ว แต่ชายคนนั้นก็ไม่หยุดเคาะ แล้วพระเยซูตรัสว่า เราบอกพวกท่านว่า แม้เขาจะไม่ลุกขึ้นไปหยิบให้คนนั้น เพราะเป็นเพื่อนกัน แต่ว่า เพราะถูกคนนั้นรบเร้าอย่างมาก เขาก็จะลุกขึ้นไปหยิบให้ตามที่คนนั้นต้องการ ลูกาบทที่สิบเอ็ดข้อที่แปด พระเยซูทรงใช้สามสิ่งนี้ สอนพวกสาวกของพระองค์ให้ไม่ยอมแพ้ และความเชื่อนั้นได้ผล ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ข้าพระองค์รู้สึกขอบพระคุณที่รู้ว่า การจัดเตรียมทั้งหมดที่จำเป็นสำหรับชีวิต ที่อิ่มเอมใจและในทางพระเจ้า ได้ถูกจัดเตรียมให้แก่ข้าพระองค์ ผ่านทางพระคริสต์แล้ว ดังนั้นข้าพระองค์จึงใช้ประโยชน์ จากคำเชิญที่เปิดกว้าง เพื่อขอสิ่งใดก็ได้ในพระนามของพระเยซู และรับคำตอบ อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์